สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Championship 2022 กันนะตอนนี้การแข่งขันของเราก็อยู่ในรอบแบ่งกลุ่มวีคสุดท้ายกันแล้วนะ สำหรับในเกมวันนี้นะเดี๋ยวมาชมเกมนี้กันเลยฮะ ก็เป็นการพบกันนะระหว่าง Barcelona เปิดบ้านต้อนรับ Leverkusen นะ สำหรับคู่นี้ก็อยู่ในกลุ่ม E นะซึ่งตอนนี้สถานการณ์กลุ่ม E ต้องบอกว่าทุกทีมมีโอกาสเท่ากันหมดเลยนะเพราะว่า มี 2 แต้มเท่ากันทุกทีมเลยนะ ก็ กลุ่มนี้ก็จะมี Leverkusen Barcelona นะแล้วก็มีเบนฟิก้าและก็คลับบรูชนะ ทั้ง 4 ทีมมี 2 คะแนนเท่ากันหมดเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ต้องมาดูนะว่า ใครจะ เก็บแต้มได้นะซึ่งเราเอาเพียงแชมป์กลุ่มเท่านั้นนะเข้าสู่รอบต่อไป เกมนี้ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะ Barcelona วันนี้ได้เล่นในบ้านนะ ก็น่าจะกุมความได้เปรียบไว้ส่วนหนึ่งนะ
Well, they're starting with an attacking 4-5-1 formation, with three players in advance of two holding midfielders. But it's important that the wide players come in field to join the centre forward at the right time.
จะเต็มกันแน่นอนนะสำหรับ การแข่งขันใน วันนี้นะ ก็ เอาละเกม กำลังจะเริ่มต้นนะ เริ่มต้นนะบัดนี้กันเลยฮะเป็นทางฝั่งทีมเยือน Leverkusen นะเริ่มเคลียร์เปิดเกมไปก่อนนะจะบุกจากขวาไปซ้ายของทางหน้าจอ เดียบี้เริ่มมาแล้ว แท็บโซบา อัสมุน แท็บโซบา คลองบอลกลางสนามก่อนเลยฮะ เวลาลาบี้ แพทริกชิกฮะ ชิกจะฝ่าไป ไม่ผ่านนะ Barcelona เก็บได้แล้วจะโตกลับเลยอาบอลอยู่ที่เดปายปาดในให้โอบาเมยัง แฟรงกี้เดยังได้มา แล้วโอบาเมยังไหลมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะ Barcelona ขึ้นนำเร็วนะเพียง 5-6 นาทีแรกฮะโดยโอบาเมยังฮะ ไหลทะลุผ่านมาให้ช่องนี้ ไม่มีพลาดแน่นอนนะสำหรับเขา เอาละ Barcelona โอกาส ขึ้นนำก่อนแล้วฮะ
Goal again, and it's a great ball to put him through.
ลูกนี้แฟรงกี้เดยอง
Chance, but I think the keeper's made a mistake here.
เห็น ใสๆและโอบาเมยังวิ่งเติมมาทางช่องนี้ก็ไหลให้เขาแล้วก็ ไม่มีพลาดนะบรรจงจบลูกนี้ไปได้แล้วฮะ ชาบีก็ ปรบมือให้กับลูกทีมนะวันนี้ทำผลงานได้ดีแล้วก็ยิงได้ไวแล้ว โอบาเมยังนาทีที่6อะให้บาร์เซโลนาขึ้นนำ Leverkusen ไปก่อนเลยฮะ 1-0 แบเกอร์ ให้อัสมุน เดบี้ไปที่เดมิบราย ลูกนี้ก็เป็นบอลของบาร์เซโลนา ปีเก้เคาะบาดเสียวกับเตสเตเกนต้องสาดยาวขึ้นมาก่อนนะ แล้ว Leverkusen ได้ต่ออุสมุนมาให้ชิกโอ้โหแล้วลูกนี้มาเหมือนกันเดบี้ยิงลูกนี้โอ้โหเตสเตเกน super save ฮะ
Wonderful save.
เกือบเสียประตูคืนไวแล้วทางฝั่งบาร์เซโลนาลูกนี้ เดบี้เน้นๆเสา2แล้วแต่เตสเตเกนก็รู้ทันนะ เข้าไปรับไว้ได้ก่อน แต่ยังได้ลุ้นเตะมุมมันทางฝั่ง Leverkusen เดมาบายจะเปิดเข้ามา และลูกนี้ก็โขกออกมาก่อนนะทางฝั่งบาร์เซโลนา อัสมุนเนกาทา แอนดริชให้แพทริกชิก แล้วเดบี้เล่นกับชิกชิกขอซัดไกลลูกนี้แล้วซ้ำอีกทีโอ้โหลูกนี้ เหมือนจะเฉียดเสาไปเหมือนกันนะ ชิกเกือบได้ฮะลูกนี้ยิงติดบล็อกทีแรกแล้วที2เฉียดเสาไปฮะ เกือบจะได้ ประตูตีเสมอมาเหมือนกันนะทางฝั่ง Leverkusen ก็จะตั้งเตะมาทางฝั่ง บาร์เซโลนา เล่นมาต่อเริ่มทางขวาแล้วเซกิเลเบโตเล่นกับแฟรงกี้เดยองย้อนไป อารูเจา เลเบโต มาต่อเนื่องฮะโอบาเมยัง ลุยเรือไปเองตอกส้นให้เดยองสวยแต่ลูกนี้เสียบอลไปคืนให้ Leverkusen แล้วจะ โต้กลับไปเช่นกันนะ แต่ Barca ก็ดักไว้ได้ฮะปีเก้ เปดรีไปที่อัลบา สวยมาถึงโอบาเมยองจะชิงกับเดปาย แต่ยังได้ฮะบาร์เซโลนาเดปายย้อนมาบูสเกตส์ ให้เดยองช่องนี้ครับเฟอร์รานตอเรสปาดเข้าในโอ้โหเราลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะจิ้มเข้าไปแล้ว ทางฝั่งบาร์เซโลนาโอ้โหหนีห่างเป็น 2-0 เลยฮะ เป็นเปดรีนะ โอ้โหเดี๋ยวมาดูภาพช้ากันอีกทีนะลูกนี้ ความผิดพลาดนะของ Leverkusen นะ จะเคลียร์ขึ้นไปได้อยู่แล้วว่าผู้รักษาประตูแต่โดน
We can see it again.
เท้าไวจิ้มเข้าไปก่อนเลยฮะ ลูกนี้
Sloppy from the goalkeeper.
ปาดเข้ามาโอ้โหส่งคืนประตูลูกนี้เป็นความผิดพลาดเลยฮะ Leverkusen เจอโอ้โหลูกนี้จิ้มเข้าไปเลยฮะ เป็นประตูที่งงๆเหมือนกันนะ ชาบีก็ ดีใจฮะลูกทีมวันนี้ครึ่งแรก ซัดไป 2-0 แล้วฮะเปดรี นาทีที่ 20ฮะ ต้องมาดูกันต่อฮะ Leverkusen จะทำยังไงฮะ ถ้า ยาวเล่นกับอัสมุน เดมบรายเอาลูกนี้เสียบอลเอาจะได้อีกลูกหรือเปล่า Barca ลุย โอบาเมยัง ลุยมาแล้วโอบาเมยังจะส่งลูกนี้ติดบล็อก ดักไว้ได้เอาแต่ยังได้ เปดรี ย้อนมาลูกนี้เอาเสียบอลแล้ว Leverkusen จะลุยไปกันบ้างฮะแพทริกชิก ให้ เมดาลี่ แอนดริชแทงสวยให้เดมาบาย อัสมุน อัสมุนเข้าในให้เดียบี้ อัสมุนติดบล็อกลูกนี้แล้วก็ Barca จะได้โต้กลับแล้ว โอมาเมยองรอด้านหน้า เดยองเล่นกับเปดรีทางซ้ายโล่งนะยกสวยให้เมมฟิสเดปายลูกนี้โอ้โหโดนดักไว้ได้ฮะเกือบแทงทะลุมาได้ แล้ว Leverkusen จะโต้กลับ ไว้เลยฮะ อัสมุนไปที่เบลาลี่ฟลิมปง อัสมุนมาที่ชิก ต้องย้อนกลับไปก่อนนะ เอา Leverkusen ลุยกันมาบ้างเบดาลาบี้แล้วลูกนี้โอ้โหมาไงดิอาบี้ยิงลูกนี้โอ้โหวันนี้ แต่สเตเกน เข้ามือแล้วอะเซฟลูกยิงเดบี้ไป2ครั้งแล้วอะ
Great shot and then the reaction.
ยังไม่ได้ฮะทางฝั่ง Leverkusen
As the stats show us,
Barca ก็
have less of the ball, but when they have won it back in difficult areas, their counter-attacking has been excellent.
ชนะก็อาจจะยังไม่พอ ต้องไปลุ้นอีกคู่หนึ่ง ด้วยฮะ
They'll be happy with the way the game's going.
ต้องยิง เยอะๆไว้ก่อนนะ อาจจะต้องวัดกันถึงลูกได้เสียนะ เพราะเราเอาเพียงแชมป์กลุ่มเท่านั้นนะที่จะเข้าสู่รอบสุดท้ายต่อไป ตารางคะแนนตอนนี้กลุ่มนี้นี่ทั้ง4ทีม2แต้มเท่ากันหมดนะ แต่ถ้าเรียวไทม์ตอนนี้ Barca ก็จะเป็น5แต้ม
Unable to keep the ball.
ผลงาน เกมที่แล้วนะ Barca เสมอเบนฟิก้ามา1เท่าอะส่วน Leverkusen ก็ เสมอ คลับบรูชมา1เท่าอะ ต้องบอกว่ากลุ่มนี้นี่ยังไม่มีผู้ชนะเลยฮะแข่งกันมา2 วีคนี่เสมอ ทุกคู่เลยฮะ จึงเป็นผลให้ ทั้ง4ทีมมี2แต้มเท่ากันหมดนะโอ้โหสูสีดูเดือดจริงฮะ แต่ Leverkusen ลุยมาบ้างเบดาลาบี้ลูกนี้ปาดเข้าในยิงโอ้โหแต่สเตเกน วันนี้นี่ super save ต้องบอกว่าช่วยไปได้หลายลูกเหมือนกันนะไม่งั้นอาจจะโดนแซงเหมือนกันนะ แต่สกอร์ยังคง 2-0 นะตอนนี้ แต่ได้เตะมุมมาทางฝั่ง Leverkusen เดมิบายจะ เปิดเข้าไป เปิดเข้ามาลูกนี้สเตเกนก็ ออกมาคว้ารับไว้ได้สบายสบาย เข้าสู่ช่วง 5 นาทีสุดท้าย ของครึ่งแรกแล้ว บาร์เซโลนานำห่างอยู่ 2-0 แล้วตอนนี้
Space on the flank.
แล้ว Barca ลุยมาช่วงท้ายแบบนี้อาจจะอยากหวังอยากได้อีกสักประตูช่วงท้ายแล้ว ไหลมาในกรอบเขตโทษโอ้แต่ว่าเสียบอลให้ Leverkusen จะโต้กลับในช่วงนาทีทดเจ็บ 1 นาทีนี้ เป็นของ Barca โอบาเมยองไหลให้เปดรีปาดมาตอเลส โอบาเมยองแทงลูกนี้เปดรีโอ้โหลูกนี้
Well, he should score, of course, but that's a brilliant save.
ติด เซฟไปนิดเดียว ฮะ เลย ทำให้บอล ออกกรอบไปฮะโหไม่งั้นนี่เป็น 3-0 นี่ใสๆแล้ววันนี้บาร์เซโลนา ยังต้องลุ้นต่อได้เตะมุมมาในช่วงท้าย แฟรงกี้เดยอง จะเปิดเข้ามา ลูกนี้ก็เข้ามือผู้รักษาประตูแล้วก็กรรมการเป่านกหวีด จบครึ่งแรกไว้ก่อนเลยฮะตรงนี้ บาร์เซโลนาและ Leverkusen นะตอนนี้ Barca นำอยู่ 2-0 นะก็ ต้องมาดูนะว่าครึ่งหลังจะเกิดอะไรขึ้นกันบ้างฮะ
Well, he has to find space in more dangerous areas.
เกมโลกฟุตบอล
He's such a good player around the box, but today he struggled to get on the ball, and that's one of the reasons they're losing here.
อะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่ แน่นอนนะเดี๋ยวมาดู นะว่า บาร์ เซโลนาจะจบ ได้หรือไม่ฮะเกมนี้ที่จะเป็นผู้ชนะแล้วเก็บแต้ม แต่ตอนนี้พักครึ่งกันแป๊บเดียว
So into the second half, and really it was a dazzling display from Barca in the first 45 here.
เอาละมาลุยกัน ต่อเลยฮะกับ ครึ่งหลัง ของเกมนี้ฮะกับการแข่งขัน PP Championship 2022 นะ เกมนี้นะบาร์เซโลนา ปะทะ Leverkusen นะ
Jordi Alba.
เป็นการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มนะ week สุดท้ายนะ กลุ่มนี้ก็ เป็นกลุ่ม E นะ
They do pass the ball with authority.
สถานการณ์บาร์เซโลนาสดใสนะตอนนี้
Pierre-Emerick Aubameyang.
และ Leverkusen จะลุยมา
Diaby.
เดียบี้ ตอนนี้กลับมา
Tapsoba.
ด้านหลัง อัสมุน มาให้แอนดริช แทงถึงแพทริกชิกเอาละแพทริกชิกทาปิเก้เอาแล้วไหลไปให้แอนดริชยิงลูกนี้โอ้โหแล้วก็เป็น
Quality.
คนสุดท้ายเขาคนเดิมอะแอนเดรแต่สเตเกนนะ วันนี้ ช่วยทีมไว้เยอะเลยฮะ ยังไม่ เสียประตูฮะบาร์เซโลนา super save หลายครั้งเลยวันนี้ ก็จะได้เตะมุมมาทางฝั่ง Leverkusen เดมบาย เปิดเข้ามาลูกนี้ต้องฟาดเคลียร์ออกไปก่อนนะทาง
Delivering it. Absolute
ฝั่งปิเก้
And he's knocked it out of play, so a throw-in is the decision.
Leverkusen ก็ ไม่มีทางเลือกฮะถ้าอยากจะมีลุ้นเข้ารอบก็ต้องได้ประตูมาก่อนนะแล้วปาดเข้าในลูกนี้ยังไม่รอดอันตราย Barca เดียบี้ลุยมา อัสมุน โดนเดยองแย่งแล้วแล้ว Barca จะโต้กลับไว้แล้วบูสเกต ไหลโอ้โหบูสเกตไหลไม่ดีตรงนี้ติด ผู้เล่น Leverkusen แล้วมาแล้วเบลลาบี้ แล้วให้แพทริกชิกลูกนี้ ยังคงครองบอลได้ฮะ Leverkusen ฟริมปงมาทางขวาเปิดเข้าในลูกนี้ต้องโขกออกมาก่อนนะ Barca จะได้โต้กลับไป ปีเก้ได้บอลมา ให้อัลบา ย้อนไปก่อนที่ปีเก้ยาวให้เปดรีเริ่มตั้งเกมมาแล้วครับ Barca จะได้โอกาสฉวยโอกาสโต้กลับจังหวะนี้ จะเป็นผลอะไรกันบ้างมาดูฮะ เดยองไปที่เฟอร์รานตอเรส แล้วก็เสียบอลให้เอาแล้วก็เสียบอลคืนให้ Barca ครับได้ไปจะพลิกยิงโอ้โหลูกนี้ Leverkusen ดักไว้ได้ก่อนแล้วจะโต้กลับเลยฮะ มาที่เบลลาบี้ ไหลให้แพทริกชิกด้านหน้า ชิกเห็นเพื่อนด้านในจะปาดแต่ปีเก้มาขวางไว้ก่อนนะทำให้ปาดยาก แล้วก็เตะอัดปีเก้ออกข้างได้ทุ่มฮะทางฝั่งแพทริกชิก ทุ่มไว้ให้อัสมุนนะอัสมุนจะลุยฝ่าเข้ามาแล้วไหลไปลูกนี้โอ้เกือบได้ซัด ตรงหัวกะโหลกแต่ว่า เป็นบอลของ Barca ครับจะโต้กลับไปเปดรีให้เดปาย บุสเกตเล่นกับเดปาย แล้วไหลมาลูกนี้แฟรงกี้เดยองโอ้โหแต่ว่า ผู้รักษาประตูของ Leverkusen เซฟ ลูกนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาดู ภาพช้ายิงลูกนี้ยัดเสาแรก ยังรอด จากลูกที่3นะทางฝั่ง Leverkusen ถ้าเสียไป 3-0 ก็ ค่อนข้างยากเนี่ย เอาละเริ่มมีการ แก้เกมกันแล้วทั้งสองฝากฝั่งเลย จะได้เตะมุมมาทางฝั่ง Barca ยองเปิดเข้ามาในลูกนี้ บอลเลยล้นออกมา โอบามายองให้เดมเบเล่ลงมาใหม่ฮะ โอบามายองแทงในให้เดปายคืนโอบามายองแฟรงกี้เดยองลูกนี้อยู่ตรงหัวกะโหลกย้อนไปบุสเกตส์ เลือกเอาฮามาให้โอบามายองช่องนี้แต่ก็มีผู้เล่นมาบัง เอาแล้วก็เสียบอลให้ Leverkusen จะโต้กลับทันที เดมบายมาสวย อยู่ที่แพทริกชิก ลุยมาเพื่อนเติมมาทางซ้ายไหลสวยให้แบ็คเกอร์ มาแล้วทางมุมซ้าย แต่ว่าอารุเจ้าทำไม่ดีนะลูกนี้แย่งบอลมาได้ และจะโต้กลับไปเลยฮะทางฝั่งบาร์เซโลนาบูสเกตส์ไปที่เดมเบเล่ โอบาเมยัง แล้วชิงลูกนี้มาถึงเดปาย เก็บได้เดปายลุยแหวก ตอกส้นสวยให้จอร์ดี้บา ไปแทงในให้โอบาเมยอง บูสเกตลูกนี้ชิงกันสวยงาม Barca หลายจังหวะ ยังหาจังหวะจบไม่ได้อะโอบาเมยองซัดลูกนี้ติดบล็อก แล้วก็เอาไปเสียบอลให้ Leverkusen นะครับจะ โต้กลับมาอัสมุนมาที่เบลลาบี้ เบลลาบี้คืนให้อัสมุน อัสมุนเล่นกับ อามาทิวที่แพทริกชิกพลิกลูกนี้โอ้โหแต่ว่าโอ Barca ลูกนี้ เสียเตะมุมแล้วบอลออกหลัง จับไม่อยู่อะแต่สเตเกน เวลาใกล้หมดเข้าไปทุกทีฮะ ในช่วงครึ่งหลัง จะเปิด เตะมุมเข้าไปฮะทางฝั่ง Leverkusen นะ เริ่มมีการ แก้เกมกันเกิดขึ้นนะ ทางฝั่งบาร์เซโลนา ส่งกาวีลงมาแทนเปดรี แล้วเปิดมาลูกนี้ก็เข้ามือ เตสเตเกนนะวันนี้ ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยฮะเปิดยาวขึ้นมา โอบาเมยัง ให้เดยอง เดไปรับมา ไปที่เดยองเล่นกับโอบาเมยอง โอ้ยกสวยลูกนี้แต่กรรมการก็ต้องยกธงขึ้นมาก่อนแล้ว ล้ำเหลื่อมล้ำไปฮะทางฝั่งเดมเบเล่ ก็ต้องไปคอยติดตามสถานการณ์อีกคู่กันด้วยนะ เกมของเบนฟิก้ากับ คลับบลูชนะ แข่งพร้อมกันตอนนี้เลยฮะก็ ต้องมาวัดกันเลยนะว่า สุดท้ายแล้วตารางคะแนนจะออกมาเป็นแบบไหนนะเอาเพียงแชมป์กลุ่มนะที่จะเข้าสู่รอบสุดท้ายต่อไปนะ อีก3ทีมที่เหลือก็ต้องตกรอบไปลุ้นกันต่อซีซั่นหน้า ที่จะเลื่อนชั้นไปเล่น PP Premier League นะ ก็รายการแชมเปี้ยนชิพของเรานี่คือเพื่อเลื่อนชั้นนะเอาแล้วจังหวะนี้มาเอาบาจะเอาชัวร์ให้ 3-0 ยังไม่ได้เอาแล้วเสียจังหวะนี้โอบาเมยอง บางบอล แล้วไหลไปทางขวาโอ้โหลูกนี้ มีธงยกขึ้นฮะล้ำหน้าบาร์เซโลนา
He just needed to hold on to the ball that little bit longer.
ก็การแข่งขัน PP Championship ของเราก็เพื่อที่จะหา 4 ทีมนะ จะเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นใน PP Premier League เป็นลีกใหญ่ของเรานะมี 20 ทีมนะ แต่ PP Championship นี่มีทีมร่วมแข่งเป็น100กว่าทีมเลยฮะ คัดจะเหลือเพียง 4 ทีมเท่านั้นนะซึ่งตอนนี้ก็มาไกลกันแล้วฮะอยู่รอบแบ่งกลุ่มแล้วฮะ และต่อจากนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายนะ รอบสุดท้ายก็ จะคัดเหลือ 4 ทีมแล้วฮะ
And so into the final 5 minutes.
รอบสุดท้ายจะเหลือ 8 ทีมนะแล้วก็คัดเหลือ 4 ทีม
Edmond Tapsoba.
เกมวันนี้ยังไม่รู้นะจะจบลงอย่างไรกลุ่มนี้ใครจะได้เข้ารอบ
Over the top to chase.
แล้วยิงลูกนี้โอ้โหติดบล็อก เอาแล้ว Barca จะโต้กลับ แต่ไม่ถึงอะ อาลูจะเอาลูกนี้โอ้โหแล้วเดบี้มา ลงแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะโอ้โห Leverkusen เดบี้ได้จนได้ฮะแต่สเตเกนกับเดบี้นี่ปะทะเซฟกันมาหลายครั้งแต่ลูกนี้ไม่รอดนะโอ้โหบาร์เซโลนาจะเสียหายหรือเปล่าฮะ
Defending, they're all over the place.
เพราะว่า
But give him some credit.
ต้องไปดูอีกคู่หนึ่งนะว่า
Finish. Great composure.
ผู้ชนะของอีกคู่นี้จะยิงได้มากกว่า Barca หรือเปล่านะ โหแล้ว Barca มาเสียลูกนี้ เผลอๆถ้าโดนตีเสมอยุ่งแล้วในช่วงท้าย จะอดเป็นแชมป์กลุ่มเอานะ เดบี้นาทีที่ 90 เลยฮะโอ้โหลูกนี้ ปลุก Leverkusen ขึ้นมาได้เหมือนกันนะ Leverkusen ก็อาจจะ ไม่อยากแพ้วันนี้อย่างน้อยเสมอไว้ก่อนนะ ซึ่งถ้า เกิดเสมอกัน ทั้ง2คู่อีกก็จะกลายเป็นว่ากลุ่มนี้นี่เสมอกันมีแต้มเท่ากันหมด ก็ต้องวัดกันที่ลูกได้เสียลูกเสียก็จะเท่ากันอีกฮะก็ต้องดูที่ลูกยิงฮะ แต่เกมนี้ใส่เพิ่มไปอีก3นาทีจะจบลงอย่างไร แพทริกชิก ครับ Leverkusen ก็คงเร่งเลยฮะอยากได้1แต้มก็ยังดีแล้วโยนนำหน้ามาเอาลูกนี้เดบี้ลุยมาแต่ Barca โขกมาได้ แล้วลูกนี้จะฟาดโอ้โหยังติดบล็อกเอาแล้วยังไม่รอดนะ Barca ชิกมาลูกนี้เล่นกับแบ็คเกอร์ไหลไปให้เดบี้ล็อกเข้าในแล้วย้อนมาโอ้โหแบ็คเกอร์ลูกนี้ไม่ถึงบอลแล้ว Barca โอ้โหแล้วเกมที่ จบลงแล้วฮะ ก็เป็นชัยชนะ ของบาร์เซโลนาได้3แต้มไปฮะ ก็เดี๋ยวไปคอยติดตามกันอีกคู่หนึ่งนะว่าไม่รู้จบยังไงแล้วก็เดี๋ยวคอยรอดูสรุปตารางคะแนนกันได้ฮะว่าสุดท้ายแล้ว กลุ่มนี้ใครจะเข้ารอบฮะแชมป์กลุ่ม1ทีมเท่านั้นนะที่จะเข้าสู่รอบต่อไป แต่เกมนี้จบตามนี้บาร์เซโลนา2 Leverkusen 1 บาร์เซโลนาเก็บ3แต้มไปได้ฮะ
What more could you ask for?
ก็จบลงเท่านี้นะสำหรับผมเดี๋ยวล่ำลากันไปก่อนนะไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะล่ำลาไปแล้วสวัสดีครับ